ทียักษ์ใหญ่อันไหนบ้างที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ มีทั้ง Facebook ก็ออกฟีเจอร์ในการช่วยบริจาค รวมไปถึง ไลน์ นะคะ ก็ออกสติกเกอร์ Pray for Nepal อย่างที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ เป็นการซื้อมาปุ๊บเราได้เงินบริจาคไปให้ผู้ประสบภัยเลยทันที
ครับ
และเราได้รับความน่ารักฟุ้งฟริ้งด้วยเลยทีเดียว
อ๋อครับ
ถูกต้องเริ่มแรกเลยนะคะ ไลน์ ประเทศไทยก็ได้ประกาศเปิดตัวสติกเกอร์ไลน์ชุดใหม่ ชื่อตามนี้เลยค่ะ Pray for Nepal สติกเกอร์เซตการกุศลวางจำหน่ายทั่วโลกนะคะ ผ่านสติกเกอร์ไลน์ช็อปแล้วก็ไลน์สโตร์ราคาอยู่ที่ 50 เหรียญเป็นเงินไทยประมาณ 32 บาทเท่านั้นเองนะคะ เปิดจำหน่ายตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม
นี่
โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปบริจาคให้สภากาชาดญี่ปุ่น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวที่เนปาลต่อไป
ผมชอบตัวเนี้ย
50 ฮะ
ชอบตัวอะไรนะ
โคนี่กับ
โคนี่กับ
โทนี่กับบราวน์
เรา
บราวน์
ที่กอดกันอยู่เนี่ย เออตัวสุดท้ายเนี่ยเออมิตรภาพ
มิตรภาพไง
ใช่
จะบอกคุณผู้ชมว่า50เหรียญที่ว่านี่ไม่ใช่เหรียญสหรัฐนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเหรียญใน
coins เป็น coins
คอยในไลน์ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการแลกก็คือใช้เงินที่เราตัดผ่านบัตรเครดิตซึ่งเราผูกไว้กับบัญชี
อ้อ ครับ
Apple ID
อะฮะ
อืม
หรือจะเป็น Google Play Store ก็ได้นะครับเราจะไปการซื้อบัตรผ่านบริการบัตรเติมเงินต่างๆก็สามารถที่จะเติมเข้าไปได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ถูก ใช่ 32 บาทเท่านั้นนะคะ เหรียญในไลน์อย่างที่บอกไป ส่วน Facebook ค่ะ ก็เพิ่มฟีเจอร์เช่นเดียวกันนะคะ แสดงข้อความสำหรับเลือกให้กดคลิกบริจาคเงินแก่ International Medical Corps ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่มีทีมงานรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็หน่วยพยาบาลเคลื่อนที่ในพื้นที่ด้วย รวมไปถึงนำยาและการรักษาพยาบาลไปยังพื้นที่เกิดประสบเหตุนะคะ ซึ่งก็ปรากฏบนหน้า News Feed ของผู้ใช้อย่างที่เห็นนี้เลย Facebook ก็ร่วมสมทบทุนทุกๆการบริจาคครั้งนี้สูงสุดราว 65 ล้านบาท หรือประมาณ 2 ล้านดอลลาร์นะคะ
ครับ
เร็วมากเลยครับ
ใช่ มอบไปแล้วนะคะ ให้แก่องค์กรที่ช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยที่ท้องถิ่นในเนปาลนั่นเอง
ส่วน Google ว่าคุณผู้ชมยักษ์ใหญ่ IT โลกนะครับก็ออกบริการชื่อว่า Crisis Map นี่เพิ่มเติมจาก
อืมครับ
Person Finder ที่เมื่อวานนี้เราได้แนะนำกันไปอันนี้เป็นแผนที่สำหรับการตรวจสอบเส้นทางสำหรับผู้ที่กำลังต้องการอพยพนะครับ
ครับ
เพื่อจะหาเส้นทางที่ปลอดภัยผ่านภาพถ่ายทางดาวเทียมแล้วก็ยังมีการลดค่าโทรของ Google Voice ในเนปาลนะจาก 19 เซนนี่เหลือเซนเดียว
อืมครับ
โอ้ใจไม่ถึงไม่เหมือน AIS
ครับทำไม ครับ
AIS dtac True ของไทยเราฟรี
อา อ๋ออ๋อแต่นี่ใช้รถเอา
แต่อันนี้นี่เป็นการ โทรผ่านเน็ตเรียกว่า Google Voice นะฮะก็โทรไปได้ทั่วโลก
อือฮึ ครับ
ไม่ได้แค่โทรกลับไทยนะครับ
อือฮึ
19 เซนเหลือ 1 เซนอันนี้ก็เป็นมาตรการของทาง Google ที่ออกมาช่วยเหลือนะครับให้กับทุกๆคนเลยทีเดียวครับ
ครับ